ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีอะไรเลยแม่เป็นคนรับจ้างล้างจานตามร้านข้าวแกง ส่วนพ่อเป็นกรรมกรที่ไม่มีงานประจำเราอยู่กันในเพิงสังกะสีที่แม้แต่ลมก็ยังพัดผ่านได้ในฤดูหนาวไม่มีหน้าต่างไม่มีเตียงนอนมีเพียงเสื่อผืนหมอนใบกับไฟดวงเล็กๆที่สว่างไม่พอ จะอ่านหนังสือได้ฉันเคยคิดว่าชีวิตแบบนี้ เป็นเรื่องปกติของทุกคนจนกระทั่งวันหนึ่งตอนฉันอายุเจ็ดขวบฉันได้ไปบ้านขอองค์เพื่อนที่โรงเรียนซึ่งอยู่กันแบบมีบ้านปูนมีพัดลมมีข้าวกินครบสามมื้อฉัน จึงเริ่มเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ได้เท่าเทียมกัน และความจนมันโหดร้ายขนาดไหน ทุกเช้าแม่จะตื่นตีห้าเดินเท้าไปล้างจานบางวันแม่ไม่ได้กินข้าวเช้า เพราะต้องเก็บไว้ให้ฉันกับน้องกินก่อนพ่อก็ออกไปแบกปูนตั้งแต่เช้ามืดกลับมาเย็นหน้าดำตัวดำมีเพียงรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าที่เหนื่อยล้าฉันเห็นความเหนื่อยของพ่อแม่มาตลอดฉันสัญญากับตัวเองว่าจะต้องพาครอบครัวออกจากความลำบากให้ได้แต่สิ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิดคือหลังจากวันเกิดปีที่สิบพ่อประสบอุบัติเหตุจากที่ทำงานจนเดินไม่ได้อีกแม่จึงต้องออกไปรับจ้างเป็นแม่บ้านให้กับบ้านคนรวยย่านสุขุมวิท ตั้งแต่นั้นมาทุกวันแม่จะออกไปเช้ากลับค่ำเสื้อผ้าก็เต็มไปด้วยกลิ่นน้ำยาถูปูนกับกลิ่นเหงื่อของคนที่ไม่เคยได้พักแม่กลับบ้านมาบ่นปวดหลังปวดขาน้ำตาคลอเบ้า แต่ก็ยังทำกับข้าวให้ลูกกินฉันถามแม่บ่อยๆว่า ทำไมไม่พักบ้างแม่ตอบแค่ว่าถ้าแม่หยุดทำงานพ่อกับลูกจะกินอะไรล่ะลูกประโยคนั้นติดอยู่ในหัวฉันมาจนทุกวันนี้แม่จะลำบากแค่ไหนแม่ก็ไม่เคยยอมให้ลูกขาดข้าวกินแม่แต่วันเดียวฉันเริ่มโตขึ้นเข้าเรียนมัธยมต้น และพยายามเรียนให้ดีที่สุดแต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนโทรมาบอกแม่ว่าพ่อหมดลมหายใจขณะนอนอยู่บ้านตามลำพังแม่ทรุดลงกับพื้นฉันไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้หนักขนาดนั้นมาก่อนแม่เคยเข้มแข็งเหมือนหินผาแต่วันนั้นแม่คือคนที่เปราะบางที่สุดในโลกฉันเองก็แทบขาดใจพ่อที่ฉันรักก็จากไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีแม่แต่เงินค่าจัดงานศพเราต้องยืมเงินเจ้าของบ้านแม่ไปทำศพพ่อไม่มีดอกไม้ไม่มีพิธีอะไรหรูหรามีแค่โลงเปล่ากับน้ำตาของลูกเมียที่ไม่มีใครเหลียวแลหลายเดือนหลังจากนั้นแม่ก็ย้ายไปทำงานกับบ้านใหม่ซึ่งเจ้าของบ้านรวยมากแต่ดูถูกแม่ไม่ต่างจากขยะในบ้านทุกวันแม่ต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ล้างห้องน้ำล้างจานถูบ้านซักผ้าแม้กระทั่งต้องเช็ดรองเท้าให้เจ้านายแต่สิ่งที่ทำร้ายแม่มากที่สุดไม่ใช่งานหนักแต่มันคือคำพูดของเจ้าของบ้านที่ชอบพูดประชดว่า คนอย่างเธอมันเกิดมาเป็นแค่แม่บ้านนอทำอะไรอื่นไม่เป็นหรอกอย่าคิดฝันอะไรสูงเกินตัวเลยแม่เล่าให้ฉันฟังพร้อมน้ำตาทุกคืนแต่แม่ก็ยังทนทำงานที่นั่นเพราะแม่ไม่มีทางเลือกฉันจำได้ว่าตอนม สามแม่ขายสร้อยทองเส้นสุดท้ายของพ่อ เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าเทอมให้ฉันตอนที่ฉันสอบติดโรงเรียนดีๆแม่ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่าเรียนไปลูกอย่ามาเป็นแม่บ้านอย่างแม่นะนั่นคือแรงผลักดันของฉันในทุกๆเช้าฉันเรียนหนักทำงานพิเศษส่งของเก็บเงินทุกบาทไม่เคยใช้เกินตัวแม้ไม่มีคอมพิวเตอร์แม้ต้องอ่านหนังสือใต้ไฟถนน แต่ฉันไม่เคยยอมแพ้ฉันสอบติดมหาวิทยาลัยรัฐได้ทุนเรียนฟรี เพราะแม่บอกว่าแม่ไม่มีเงินช่วยอะไรแล้ว มีแค่ใจที่ส่งไปให้ทุกวันฉันเรียนจบแล้วทำงานเป็นพนักงานบริษัทเล็กๆเงินเดือนไม่มากแต่ฉันไม่เคยลืมตัวฉันเอาเงินเดือนส่งให้แม่ทุกเดือนแม้แม่จะบอกว่าไม่ต้องแล้วแม่อยากให้ฉันเก็บเงินไว้สร้างอนาคตฉันเก็บเงินอยู่หลายปีจนวันหนึ่งฉันตัดสินใจลาออกจากงานแล้วเริ่มธุรกิจเล็กๆของตัวเองด้วยเงินเก็บเพียงไม่กี่หมื่นบาทไม่มีคนเชื่อว่าฉันจะทำได้เพราะฉันเป็นแค่ลูกแม่บ้านไม่มีใครหนุนหลังไม่มีแม้แต่ปริญญาจากเมืองนอกไม่มีญาติรวยหรือทุนใหญ่ฉันเริ่มจากการขายสินค้าทางออนไลน์ขายเองแพ็คเองส่งเองขาดทุนหลายครั้ง แต่ไม่เคยถอยฉันศึกษาทุกอย่างจาก YouTube จากหนังสืออเหมือง และจากประสบการณ์ที่ล้มแล้วลุกซ้ำๆฉันยึดคำพูดของแม่ไว้ในใจเสมอว่าเกิดจนไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ถ้าตายแล้วยังจนเหมือนเดิมนั่นแหละที่เจ็บที่สุด หลายปีผ่านไปฉันเริ่มมีลูกค้ามีรายได้เริ่มจ้างคน เริ่มเปิดบริษัทเล็กๆจนกลายเป็นธุรกิจที่โตขึ้นเรื่อยๆแต่ความเจ็บปวดของแม่ก็ยังไม่จางหาย แต่ความเจ็บปวดของแม่ก็ยังไม่จางหายแม้วันที่ฉันเริ่มมีเงินมากพอ จะจ้างแม่ให้ออกมานั่งพักอยู่บ้านเฉยๆแม่ก็ยังปฏิเสธบอกว่า แม่เหนื่อยมาทั้งชีวิตไม่ชินกับการอยู่ว่างๆถ้าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยแม่จะรู้สึกไร้ค่าคำพูดนั้นทำให้ฉันเข้าใจว่าการเป็นแม่บ้านไม่เคยทำให้แม่รู้สึกต่ำต้อยเลยแต่ที่เจ็บคือการถูกคนดูถูกเหยียดหยามจากการที่เธอไม่มีโอกาสเท่านั้นฉันเลยพาแม่มาเป็น แม่บ้านในบริษัทของลูก เป็นคนแรกที่นั่งในสำนักงานใหญ่ของฉันคอยดูแลความเรียบร้อยและพนักงานทุกคนต้องเรียกเธอว่าแม่ไม่ใช่เพราะตำแหน่งแต่เพราะความรักและการเคารพจากใจจริงแม่ไม่ได้มีใบปริญญาไม่ได้พูดเก่งหรือคิดเลขเร็วแต่แม่มีวินัยความอดทน และหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินใครและฉันใช้เวลานับปีในการขยายธุรกิจจนกระทั่งวันหนึ่งสินค้าของฉันถูกรีวิวจากคนดัง และเกิดเป็นกระแสไวรัลในชั่วข้ามคืนยอดสั่งพุ่งจากหลักร้อยเป็นหลักหมื่นจากโกดังเล็กๆข้างบ้านกลายเป็นคลังสินค้าหลายพันตารางเมตรฉันเคยยืนร้องไห้คนเดียวในโกดังนั้นคิดถึงวันที่ต้องยืมเงินค่ารถเมล์ เพื่อไปส่งของให้ลูกค้าคิดถึงวันที่ไม่มีเงินแม่แต่จะซื้อข้าวให้แม่กินแต่วันนี้ฉันมีพนักงานเกือบสองร้อยคนและแม่ยังคงมาเช็ดโต๊ะจัดดอกไม้ และยิ้มให้พนักงานทุกคนทุกเช้าวันหนึ่งฉันได้รับเชิญให้ไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในฐานะเจ้าของธุรกิจพันล้านคนที่เคยดูถูกแม่ฉันในอดีตกลับเข้ามาขอถ่ายรูปขอโอกาสร่วมงานหลายคนพูดว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าแม่บ้านจะมีลูกเก่งขนาดนี้แต่ฉันตอบกลับอย่างหนักแน่นว่า เพราะแม่เป็นแม่บ้านต่างหากฉันถึงมาได้ไกลขนาดนี้ แม่ไม่ได้ให้มรดกเงินทองแก่ฉันแต่ให้มรดกทางใจที่แข็งแกร่งกว่าใคร บางคนรวยตั้งแต่เกิดแต่ไม่มีหัวใจจะสู้เท่าแม่ของฉันเลยด้วยซ้ำฉันสร้างแบรนด์ของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับระดับประเทศขยายออกสู่ต่างประเทศมีหุ้นส่วนจากต่างชาติและทีมงานมืออาชีพแต่ไม่เคยลืมต้นทางที่มาของความสำเร็จ และในทุกห้องประชุมฉันจะมีรูปแม่แขวนไว้ด้านหลังเก้าอี้ผู้บริหารเพื่อเตือนใจว่า เบื้องหลังของบริษัทนี้ไม่ใช่เงินทุนจากนักลงทุนไม่ใช่การตลาดอัจฉริยะแต่คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยถูกเหยียดหยามว่า เป็นได้แค่แม่บ้าน จนวันหนึ่งแม่ฉันล้มลงกลางออฟฟิศด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ตอนนั้นทุกอย่างในหัวฉันดับวูบลงรถพยาบาลมารับแม่ไปอย่างรวดเร็วฉันนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉินมือเย็นหัวใจเต้นรัวน้ำตาไหลทั้งที่ไม่ได้ร้องออกมา เพราะฉันกลัวมากกลัวว่า จะไม่มีโอกาสบอกรักแม่อีกกลัวว่า จะไม่มีแม่นั่งรอที่โต๊ะทำงานอีกแล้วผ่านไปหลายชั่วโมงหมอออกมาบอกว่าแม่รอดแต่ต้องพักรักษาตัว และลาดาการทำงานฉันกอดแม่แน่น และบอกว่าต่อจากนี้แม่ พักเถอะแม่ทำมามากพอแล้ว แม่พยักหน้าทั้งน้ำตา และรอยยิ้มฉัน จึงจัดห้องส่วนตัวในบริษัทให้แม่นำพนักงานมาดูแลแม่ทุกวันมีคนทำกับข้าวให้มีคนช่วยพาเดินเล่นดูหนัง ฟังเพลงแม่กลายเป็นเหมือนหัวใจของบริษัททุกคนรักแม่เหมือนคนในครอบครัวแม้แม่ไม่พูดมาก แต่การปรากฏตัวของแม่ทำให้พนักงานทุกคนมีพลังใจมากขึ้น และในวันที่บริษัทมีอายุครบสิบปีฉันจัดงานเลี้ยงใหญ่ เชิญคนมากมายรวมถึงอดีตต่อเจ้านายของแม่ที่เคยดูถูกแม่อย่างสาหัสฉันเชิญเขาขึ้นมาบนเวที และกล่าวขอบคุณเขาต่อหน้าทุกคนว่า ถ้าไม่มีคำพูดของคุณในวันนั้นแม่ฉันคงไม่เจ็บจนต้องกัดฟันสู้ และฉันคงไม่มีแรงผลักดันขนาดนี้ เขายืนอึ้งไม่กล้าพูดอะไรได้แต่โค้งขอโทษแม่ฉันไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่อยากให้สังคมเห็นว่าคนที่ถูกมองต่ำไม่ได้ไร้ค่า และไม่มีใครมีสิทธิ์ไปตัดสินคุณค่าของคนอื่นจากอาชีพที่เขาทำวันนี้แม่ของฉันไม่ใช่แม่บ้านธรรมดา แต่คือหัวใจของธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตคนมากมายและฉัน คือลูกของแม่บ้านคนหนึ่งที่โลกเคยมองว่าไม่มีอนาคต แต่เธอกลับสร้างอนาคตให้ฉันด้วยมือเปล่า และหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก